ขอต้อนรับสู่ episode ที่ 4 ของทริปนี้ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ Lower Antelope Canyon ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมที่เมือง Page ครับสำหรับไฮไลท์ของที่นี่ก็คือหินทรายที่มีลักษณะเป็นริ้วลายโค้งมนและเกลียวคลื่นที่สวยงาม จากนั้นผมก็จะพาทุกคนเดินทางขับรถต่อไปที่รัฐ Utah เพื่อไปเที่ยวที่ Zion National Park แค่วิวตลอดทางที่เข้าไปยังอุทยานแห่งชาติก็สวยแล้วครับ พอถึงแล้วผมก็จะพาไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ River Walk Trail ไปดูธรรมชาติที่สดชื่นแล้วก็วิวที่สวยงามของอุทยานครับ ไปเที่ยวกันเลยครับ เช้าวันนี้ก็เป็นวันที่สดใสครับ ออกมาเดินเล่นที่สวนหน้าห้องซะหน่อย เดินออกมาก็เจอกับกระต่ายที่มากินหญ้าอยู่ที่สวนหน้าห้องครับ วันนี้เราก็จะเดินทางออกจากโรงแรมไปเที่ยวกันที่ Lower Antelope Canyon ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลเพียงแค่ 5.8 ไมล์ครับ ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ 12 นาทีเท่านั้น มาถึง Lower Antelope Canyon Tour แล้วครับ ซึ่งการมาเที่ยวชม Antelope Canyon ผมก็ใช้บริการของ Ken's Tour โดยที่ผมซื้อทัวร์ล่วงหน้ามาจาก Agoda ในราคาคนละ 2,548 บาทครับ ที่จุดเช็คอินของทัวร์ก็มีลานจอดรถที่สะดวกสบาย แล้วก็มีห้องน้ำด้วยครับ แต่ห้องนั้นจะเป็นส้วมหลุมนะครับ ผมจองทัวร์มาในรอบเวลา 9:30 นแต่ก็ต้องมาถึงก่อนเวลาเพราะจะต้องมาเช็คอินก่อนครับ สำหรับทัวร์เขาก็จะออกเป็นรอบๆ ไกด์1คนจะดูแลลูกทัวร์ประมาณ 10 คน ซึ่งกฎของที่นี่ก็คือไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้ ไม่ว่าจะเป็นกล้องแบบไหนก็ตาม แม้แต่กล้องมือถือ แต่ก็สามารถถ่ายภาพนิ่งได้ครับ ฉะนั้นภาพที่ผมเอามาฝากทุกคนก็จะเป็นภาพนิ่งทั้งหมดครับ โดยผมก็จะไล่ตั้งแต่การเดินไปที่จุดลงไปยังแคนยอน จนถึงกลับขึ้นมาด้านบนครับ นี่ก็คือบันไดทางลงไปยังแคนยอน ซึ่งเขาก็จะห้ามถ่ายรูปขณะที่อยู่บนบันไดเพื่อความปลอดภัยครับ ที่ด้านล่างของแคนยอนก็จะเป็นทางแคบๆแบบนี้ ฉะนั้นใครที่กลัวที่แคบหรือไม่สะดวกในการเดินในที่แคบ ก็อาจจะไม่เหมาะสมกับการมาเที่ยวที่นี่ครับ สำหรับ Lower Antelope Canyon เป็นส่วนหนึ่งของ Antelope Canyon ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ตั้งอยู่ในพื้นที่ของชนเผ่านาวาโฮ ทางตอนเหนือของรัฐ Arizona ครับ หุบเขาแห่งนี้เกิดจากการกัดเซาะของกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากหรือ Flash Flood และลมเป็นเวลามาหลายล้านปีทำให้ผนังหินทรายมีลักษณะเป็นริ้วลายโค้งมนและเกลียวคลื่นที่สวยงามครับ จุดเด่นของที่นี่ก็คือการที่แสงอาทิตย์ส่องผ่านช่องแคบๆด้านบนลงมากระทบกับผนังหินทำให้เกิดสีสันที่สวยงามและเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาของวันและฤดูกาล โดยช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการมาเยี่ยมชมก็คือช่วงเวลากลางวันประมาณ 11 โมงถึงบ่ายโมงครับ ในการเข้าชมก็จะต้องซื้อทัวร์และเดินทางไปพร้อมกับไกด์นำเที่ยวที่เป็นชาวนาวาโฮเท่านั้น โดยการมาเที่ยวชมก็จะใช้เวลาประมาณ 1-1 ชั่วโมงครึ่ง การเดินภายในแคนยอนบางช่วงก็อาจจะมีการจราจรติดขัดเพราะว่าคนมาเที่ยวเยอะพอสมควรครับ ในบางช่วงก็จะต้องมีการไต่บันไดขึ้นขึ้นลงลงด้วย เมื่อถึงจุดสิ้นสุดของการเที่ยวชมแคนยอนก็จะโผล่ขึ้นมาด้านบนซอกหินแบบนี้ครับ แนวร่องของแคนยอนที่เห็นนี้ก็คือที่เราเดินอยู่ข้างล่างเมื่อกี้นี้ครับ พอขึ้นมาแล้วก็สามารถเดินไปที่ร้านขายของที่ระลึก หรือจะขึ้นรถกลับเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะขับรถไปต่อที่รัฐ Utah เพื่อไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติไซออนหรือ Zion National Park ครับ สำหรับระยะทางไป Zion National Park ก็จะอยู่ที่ 121 ไมล์ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งครับ จาก Antelope Canyon ก็จะขับผ่านโรงแรม Quality Inn View of Lake Powell Page ที่เราพักเมื่อคืนนี้ เลี้ยวขวาเข้าสู่ไฮเวย์ 89 North ขับตรงไปอีกนิดนึงก็จะผ่านเกรนแคนยอนแดม จากนั้นเราก็จะขับตรงไปทางทิศตะวันตกยาวเลยครับ ระหว่างทางที่ขับรถไปก็จะผ่าน landscape ที่เป็นหินต่างๆ ช่วงนี้อากาศก็สดใสไปตลอดทาง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีก็เลยแวะกินเบอร์เกอร์ที่ร้านเวนดี้สที่เมืองคานับ แต่นี่ก็ขับรถเลยไปนิดนึงครับ เดี๋ยวต้องไปกลับรถ พอทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็ขับรถต่อไปที่ Zion National Park กันเลย นี่ก็คือบรรยากาศของเมืองคานับครับ เดี๋ยวเราก็จะขับรถขึ้นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือตามไฮเวย์ 89 กันยาวๆเลย ตอนนี้ก็มาถึง Mount Carmel Junction ซึ่งเป็นทางแยกที่เข้าไป Zion National Park ทางฝั่งทิศตะวันออก เดี๋ยวเราก็จะต้องขับเข้าไปอีกประมาณ 13 ไมล์ ก็จะถึงทางเข้า Zion National Park ครับ จริงๆแล้ว Zion National Park สามารถเข้าได้ทางฝั่งตะวันออกและฝั่งทิศใต้ แต่ผมก็แนะนำให้เข้าทางฝั่งตะวันออกครับ เพราะว่ามันมีไฮไลท์อยู่ เดี๋ยวจะได้รู้กันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าอุทยานแห่งชาติ Zion National Park ฝั่งทิศตะวันออกแล้วครับ สำหรับค่าเข้าอุทยานจะอยู่ที่ 35 ดอลลาร์สำหรับรถ 1 คัน รวมผู้โดยสารในรถแล้ว แค่วิวทิวทัศน์ระหว่างทางก็สวยแล้วใช่ไหมครับ อุทยานแห่งชาติไซออน หรือ Zion National Park ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐ Utah เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความโดดเด่นของหน้าผาสูงชันสีแดงและสีส้มอิฐ ที่เกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำเวอร์จินมานานนับหลายล้านปี โดยมีไซออนแคนยอนเป็นหุบเขาหลักของอุทยาน มีความยาวประมาณ 24 กิโลเมตร และมีความลึกถึง 800 เมตร นักท่องเที่ยวจะต้องใช้บริการรถ shuttle bus ของอุทยาน เพื่อเข้าถึงจุดต่างๆ เนื่องจากในช่วงฤดูท่องเที่ยวจะไม่อนุญาตให้นำรถส่วนตัวเข้าไปครับ กิจกรรมในอุทยานก็มีตั้งแต่การเดินป่า การปั่นจักรยาน การปีนหน้าผา ไปจนถึงการดูดาวครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการมาเที่ยวก็คือฤดูใบไม้ผลิ เดือนมีนาคมจนถึงพฤษภาคม และช่วงฤดูใบไม้ร่วง เดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน ส่วนที่พักก็มีตั้งแต่การตั้งแคมป์ภายในอุทยาน และโรงแรมในเมืองสปริงเดลที่อยู่ใกล้ๆกับทางเข้าอุทยานครับ ตอนนี้ก็มาถึงไฮไลท์ของการเข้าทางฝั่งทิศตะวันออกนั่นก็คือ Zion Mount Carmel Tunnel ครับ อุโมงค์ Zion Mount Carmel เป็นอุโมงค์ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่น่าทึ่งที่สุดในอุทยานแห่งชาติไซออนรัฐ Utah ครับ การก่อสร้างเริ่มต้นขึ้นในปี 1927 และแล้วเสร็จในปี 1930 ด้วยค่าใช้จ่ายประมาณ 503,000 ดอลลาร์สหรัฐในสมัยนั้น อุโมงค์นี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมต่อทางเข้าทางฝั่งตะวันออก และทางฝั่งทิศใต้ของอุทยาน ทำให้การเดินทางระหว่างอุทยานแห่งชาติไซออน ไบรซ์แคนยอน และแกรนด์แคนยอนสะดวกมากขึ้นครับ อุโมงค์นี้มีความยาวประมาณ 1.1 ไมล์ หรือ 1.8 กิโลเมตร และมีความกว้างความสูงที่จำกัด เนื่องจากถูกสร้างในยุคที่ยานพาหนะสมัยนั้นมีขนาดเล็กกว่าปัจจุบัน มีการเจาะหน้าต่างจำนวนหลายบานบนผนังอุโมงค์เพื่อระบายอากาศและรับแสงสว่างจากภายนอก ที่เห็นเป็นแสงเข้ามาก็คือช่องหน้าต่างระบายอากาศที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้ครับ หรือถ้ามองจากด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ จากอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาที่ยังมีแดดจัด พอพ้นอุโมงค์เข้ามากลางหุบเขาก็เจอกับฝนเลยครับ แต่ก็ได้บรรยากาศที่ดูสดชื่นมากๆ หินหน้าผาต่างๆที่พอได้เจอฝนก็จะทำให้เป็นสีแดงส้มสดที่สวยงามขึ้นครับ ตอนนี้ก็เข้ามาถึง Visitor Center แล้วครับ ที่นี่ก็จะมีลานจอดรถห้องน้ำแล้วก็จุดขึ้นรถ shuttle bus เพื่อเข้าไปเที่ยวด้านในอุทยานครับ เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นรถ shuttle bus กันเลยครับ ซึ่งในช่วงระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤศจิกายน ทางอุทยานแห่งชาติก็จะไม่อนุญาตให้นำรถส่วนตัวเข้าไปในเขตอุทยาน โดยจะมีรถ shuttle bus ให้บริการฟรีครับ
Totally. Total change.
จาก Visitor Center เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปลงที่ป้ายสุดท้าย Temple of Chinawawa เพื่อไป Riverside Walk ครับ มาถึงป้าย Temple of Chinawawa แล้วก็เดินไปที่ทางเข้าของ Riverside Walk Trail เลยครับ ที่เรียกว่า Riverside Walk ก็เพราะว่ามันเป็นทางเดินที่ลัดเลาะไปตาม Virgin River ครับ
You don't need to walk all the way. You just walk.
ที่ทางเข้าก็จะมีป้ายบอกอยู่ครับว่ามีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันขนาดไหน ซึ่งวันนี้ก็ค่อนข้างปลอดภัยอยู่ครับ ทางเดินก็เป็นคอนกรีตครับ แต่เนื่องจากมีฝนตกมาก่อนหน้านี้ มันก็เลยทำให้ทางเดินเต็มไปด้วยโคลน อากาศสดชื่นเย็นสบายมากเลยครับ ระหว่างทางก็ยังมีฝนตกปรอยๆอยู่ มีป้ายเตือนอยู่ครับว่าห้ามไปให้อาหารกระรอก
Wird zwar nicht Weltmeister dieses Jahr, trotzdem von auch McLaren. Ja. Aber das ist dadurch nächste Saison ist eine komplett neue Regelung.
ตรงนี้เป็นหน้าผาที่หินมันแตกเป็นโค้งแปลกดีครับ
Die
จะเห็นว่าเราก็กำลังเดินอยู่ท่ามกลางหุบเขาครับ ที่เห็นนี่ดูเหมือนจะเป็นลำธารนะครับ แต่จริงๆเป็นแม่น้ำ Virgin River สำหรับระยะทางของ Riverside Walk ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ไมล์หรือ 1.6 กิโลเมตร ถ้าไปกลับก็คือ 2 ไมล์ครับ ระหว่างทางเดินมันก็จะมีบันไดที่สามารถเดินลงไปที่ริมแม่น้ำได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงที่จุดสิ้นสุดของ Riverside Walk แล้วครับ จากจุดนี้ก็สามารถเดินข้ามแม่น้ำไปที่ The Narrows ได้ต่อครับ แต่ก็จะต้องใส่ชุดที่กันน้ำ เดี๋ยวเดินลงไปที่ริมแม่น้ำกันครับ
Also dann lieber in die Richtung oder so, weißt du, das ist nicht schlimm, das ist natürlich. Ich bin auch gleich mal ohne da.
จะเห็นว่ามีคนที่เดินกลับมาจากที่เดินข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ผมก็เก็บบรรยากาศธรรมชาติมาให้ทุกคนได้สัมผัสกันอย่างเต็มที่ ชื่นชมธรรมชาติกันอยู่สักพักหนึ่งก็ได้เวลาเดินกลับแล้วครับ ระหว่างที่เดินก็จะเจอกับกระรอกอยู่เรื่อยๆครับ ระหว่างทางขากลับก็ลงไปเดินชิดแม่น้ำสักหน่อยครับ พอสุดทางแล้วก็กลับขึ้นไปที่ทางเดินคอนกรีต ผมก็จำไม่ค่อยได้ครับว่าใช้เวลาเดินประมาณเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะประมาณเที่ยวละ 20-30 นาทีครับ พอเดินออกมาจาก Riverside Walk รถ Shuttle Bus ก็มาถึงพอดีเลย กลับมาถึง Visitor Center แล้วครับ
Everyone in group one. One. Don't pay attention to group two over there. All right, group one, let's go.
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็จะเดินกลับไปที่ลานจอดรถเพื่อที่จะไปที่พักของเราในคืนนี้เลยครับ นี่ก็คือทางเข้าของ Zion National Park ทางฝั่งทิศใต้ สำหรับคืนนี้เราจะพักกันที่โรงแรม Ramada Zion National Park ซึ่งอยู่ในเมืองลาเวอร์กิน โดยจะต้องขับรถไป 21 ไมล์ ใช้เวลาประมาณ 27 นาทีครับ ระหว่างทางก็จะผ่านเมืองสปริงเดล ซึ่งจริงๆแล้วก็ดูเอาไว้ว่าจะพักที่นี่ครับ แต่โรงแรมที่เมืองนี้แพงมาก ก็เลยต้องหาโรงแรมที่ไกลออกไปจากอุทยานครับ มาถึงเมืองลาเวอร์กินแล้วครับ ซึ่งเราก็จะพักที่นี่กันแค่1คืน สำหรับใครที่อยากมาเที่ยว Zion National Park แต่อยากได้ที่พักราคาไม่แพงก็ขอแนะนำเมืองนี้เลยครับ พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางเข้าลาสเวกัสแล้วครับ แต่ระหว่างทางก็จะแวะเที่ยวที่ Valley of Fire State Park ในรัฐเนวาดาก่อน ยังไงก็ติดตามชมตอนต่อไปนะครับ